ช่วงนี้เป็นช่วงเดือนเกิดของพี่ก๊อตนะครับ ก็เลยจะไลฟ์ยาวจนถึงสิงหาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ไม่ต้องบ่นว่าคิดถึงแล้วนะครับ เพราะว่าเราจะมาอยู่กันยาวๆ ให้ไม่เบื่อหน้ากันไปเลยนะครับ ตั้งแต่วันนี้เนาะจริงๆมาตั้งแต่เมื่อวานละเดี๋ยวนะนับก่อน28 29 30 1 2 3 4 5 6 7 8 11 วันเลยนะทุกคนเยอะมากเลยนะ
ไป พาพี่ๆไปเที่ยวกันเถอะ เดี๋ยวเขาไปรอนะ โอ้ย
เดี๋ยวพาไปดูแมวดีกว่าทำไมฟิลเตอร์มันหน้าซีดๆนะเนี่ย
ก็แสงมันน้อยก็เลยปรับเฉยๆ
ผมทรงนี้เหมือนเป็นท่านผู้นำ เหมือนท่านผู้นำไหม
พูดดี พูดดีๆมานี่เร็ว
เหมาท่านเหมา ทรงผมท่านเหมา
ดี
เอ้าก็ทรงนี้อยู่ดูดิ <laughs>
ไหน
มาดูหน้าเขาดิ เนี่ยยู search ท่านเหมาดิ
ไม่รู้อันนี้เขาเรียกว่าทรงอะไรทรงอะไรทรงเดียวกับพ่อเขาหรือเปล่า นั่นไงถุงมือหลับอยู่พี่เล็กก็หลับอยู่
โอ้ไปก่อกวนดีกว่าถุงมือตื่นแล้ว
อย่าขอร้องล่ะสงสารน้อง
นี่พี่แรดนะครับ
น้องต้องเหนื่อยกลางคืนนี้น้องต้องสู้กับพงอีก
สวัสดีทุกคนที่เพิ่งมาใหม่นะฮะอันนี้แมว
นี่เขาเป็นคนที่สวยที่สุดในบ้านเป็น
เหมาไหนครับ
แม่ของทุกคน
เหมาเจอตุงครับอันนี้แมวที่บ้านของพี่ฤทธิ์นะครับนี่พี่แรดหลับอยู่นะครับ
ไหนแมวพี่ก๊อตอยู่ไหน
ไม่หลับ ส่วนแมวพี่ก๊อตยังไม่มา
แมวพี่ก๊อตเป็นแมวป่า พี่ก๊อตคัดมาเองเลย
นี่ถุงมือตอนนี้ดูถุงมือหน้าตาดูแบบ
พี่แรกเดี๋ยวจัดการทุกอย่างให้นะ
จ้าเอ๋ จ้าเอ๋
พี่ถ่ายคู่เซลฟี่น้องเหรอ
ใช่ นี่นะครับนี่อยู่ตรงขาเขาเพียบเลย สวัสดีนะครับพี่ๆอันนี้ถุงมือ
อืม
แล้วก็ตอนนี้พี่ฤทธิ์กำลังฆ่ายุงอยู่นะครับ อยู่จัดการยุง อยู่เข้าไปดูในบ้านนั้นนะ
เมื่อกี้ไปทำมาละ
อ้าวเหรอ
เรียบร้อยละ
เหลือ มารีอยู่ไหนมารี เดี๋ยวเรียกก็มาครับทุกคน
มาลีต้องมีเสียงขนม
นู่นโอ้ยโอ้โหวันนี้เพิ่งล้างรถมา
โอ้โอโชว์สิ เขารักอยู่แหละนะ
ทุกคนดูผมวันนี้เพิ่งล้างรถมานะหลังจากที่ไม่ได้ล้างรถมา1 เดือนแล้วร
ปิดประตูอยู่แล้วนะ
ถผมสีดำนะครับมันจะเห็นรอยง่ายมากแล้วลุยโคลนลุยฝนลุยฝุ่นลุยอะไรมาวันนี้ได้เลิกไปล้างนะครับ มี เจ้าเด็กแมว มา นอนอยู่บนรถผมนะครับดูรถเอี่ยมมาก
เอ้ย ล็อกไม่ได้
แต่ว่ามีคนมาขอนอน หลับปุ๋ยละฝนตกปล่อยๆนะครับทุกคน ตอนนี้ฝนตกปล่อยๆนะฮะ อย่าตกใจที่หน้ามีผื่นนิดนึง
ฝนตกแฮะไฟจะช็อตไหมเนี่ยอุ้ยมารีหลับกลางฝนทำไม
นั่นดิ
โดนฝนไหมบีตรงนั้นอะ
โดน
ปล่อยเขาหลับไปเถอะสงสาร
ใช่ปล่อยละ อันนี้เรามาทำอะไรกันต่อ
เชื่อไหมว่าน้องหลับเพื่ออะไรรู้ไหม
เออ
น้องต้องต่อสู้กับโพงคืนนี้ทั้งคืน
เหรอไม่พงไม่มาน่าจะเป็นแมว
ก็กลางคืนเขาต้องวิ่งต่อสู้กับโพงโพงมากลางคืนที่ยูบอกวันนั้นมันเปียกโชกมาแล้วมันก็หายไปเลย
มาเมื่อคืนได้ยินอยู่
สงสัยป่วยไปแล้วมั้ง
ดังมากตื่นเลยอะ
คนละตัวหรือเปล่า
ตัวเดียวมีตัวเดียว
ถ้าตัวนั้นต้องมีเสียงกระดิ่งนะ ตัวนั้นต้อง
ยูเห็นฝูงมันไหมถ้าอยู่เข้าไปมันจะ
โอเค โอเค โอเค
นี่นะครับ
แต่ไม่รู้มีฝนด้วยอะบีไม้มันจะช็อตพังไหมอะ
ระหว่างรอคูปองนะฮะ
พี่ไม่เห็นหรอกมันเป็นฝูงลูกยุง
เพียบเลย ไม่ใช่แมงหวี่ใช่ไหม
ลูกยุง หมดหรือยัง
นี่ยังข้างหลังอยู่ ในยูมา present นี่มีดอกอะไรบ้างอันนี้ดอกมะละกอ
อันนี้ชื่อว่า กุหลาบหนูนะคะ นี่เป็นกุหลาบจิ๋ว กุหลาบหนูนะคะไม่รู้หนูพูดถูกหรือเปล่าแต่ว่า
โอ้ สีสว่างมาก
มันสวยตลอดแล้วมันขึ้นตลอดหนูคิดแล้วถ้าหนูทำบ้านอะหนูจะเอานี้ไปปลูกเพราะมันขึ้นตลอดเวลาเลยอยู่อันอื่นมันนานๆขึ้นทีใช่ปะแบบทั้งอันอะขึ้นหนึ่งดอกแต่อันนี้มันขึ้นเยอะตลอด
อืม
เจ๋งไหม
อืม
ถ้าเราปลูกมันเยอะพอเป็นพุ่มเป็นพุ่มมันก็จะ แดงทั้งปีโอเคถัดมานะคะเมื่อก่อนมันเป็นสีชมพู
ใช่
สีส้มสีอะไรบ้างแต่ตอนนี้มันเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆซึ่งมันน้องบีถ่ายใกล้ไปไหม
อืม
ซึ่งมันเจ๋งมากเลยค่ะพี่ๆตอนนี้เรามีสีเหลืองนะคะสีโอรสนะคะแล้วก็สีขาวค่ะ
อืม
เหนื่อยอ่ะ
เอ้าเหนื่อยละคน present มารีตื่นแล้วแล้วมารีไปอยู่บนรถทำไม
เดี๋ยวกันนะ โอ้ขอช็อตยุงต่อก่อน
ทุกคนน้องตื่นละ
ยุงพวกนี้มันจะเจริญไปเป็นยุงโตนะบี
เอ้ยเดี๋ยวรถเป็นร้อย มารีอ้าว อ้าว
หลับต่อ
อ้าว feel เหมือนแบบว่าได้ยินคนปลุกแล้วก็
ควร ไม่งั้นบีต้องทำไงรู้ไหมบีต้องเอาผ้ามาลองให้เขานอน
ไม่เป็นไรมันคงไม่นอนหรอก
แอบดูแอบดู
ไม่เป็นไรมันตรงนี้มันเป็นกระจกมันคงไม่เป็นรอยหรอก
บีดูเห็นหน้าน้องสะท้อนไหมมีสองตา
ใช่
ดูดิ
ใช
มีมารีสองคน
่ มารีทำไมง่วงอ่ะ มันง่วงแล้วเหรอ5 โมงอยู่ยังง่วงไปไหน
ถ่ายมือเขาดิ บีมือเขาน่ารัก
ใช่มารีช่วยขายของหน่อยดิ
ดูหางดูหาง
โอ้ตัวโฟกัสอ่ะอยู่ในกล้องมันล้ำเนาะ เขาบอกหางมาลีเหมือนแมวพันธุ์ใช่ครับเหมือนแมวพันธุ์เลย
พันอะไร
พันธุ์ป่า หางสวยนะ
ก็เป็นลูกของหมอป่า
สวยนะหางมันสวยนะ
หมอป่า
ยูมาลีหางสวยนะ
แมวป่าเป็นลูกหมอป่าหรือเปล่า
<laughs> พักหมอปาก
บีบีบีเงยคอขึ้นมาดูว่าเราไปไหนกัน ดูดิดูดิ
บ๊ายบายมาลีเดี๋ยวมาเดินเล่นหน้าบ้านนะ <coughs> เล็บข่วนรถเป็นรอยไหมครับน่าจะเป็นอยู่แล้วครับไม่ต้องสืบหรอกแต่ว่าช่างมันเถอะ
แต่น้อยเพราะว่ามันจิ๋ว
เดี๋ยวค่อยว่ากันมันสีดำมันไม่ค่อยรู้สึกนะทุกคน
ใช่แต่ว่าเล็บแมวน่าจะไม่ค่อยขวด
ยังไง รถอะครับมันซื้อมันยังไงมันต้องมีรอยแล้วทุกคนใช้งาน
ถ้าเป็นลูกตัวเองไง
ฮะ
ถ้าเป็นลูกตัวเอง
ยูเขามีรอยหมา
ก็หมายถึงว่าเป็นลูกตัวเองไงแต่รอยหมาเราโมโหนะ
ข้างประตู เออ ก็เจอรอย
แต่แมวมันจิ๋วไงแมวมันเล็บจิ๋ว
เจอรอยหมาก็เลยปลงละ
แมวเล็บอันเท่านี้แต่ถ้าหมามันเล็บใหญ่
ใช่เจอรอยหมาก็แบบเออช่างมันละ
หมามันเจาะเข้าไปในสีเลยแต่แมวมันแค่เหมือนผิวผิวปะ
ใช้ให้คุ้มแล้วกัน อืม
แมวหมามันเจาะเข้าไปลึกอะ
ใช่
แอบหยิกดีกว่า
อืม แกล้งพี่แรดเดี๋ยว
อย่าทำพี่เล็ดพี่เล็ดเป็นคนสวย
พี่แรดหัวล้านละ
พี่เล็ดเหนื่อยบีบีพี่เล็ดแก่แล้วอย่ากวนพี่เล็ด
อืม
พี่ให้ทายพี่เล็ดกี่ปีละ
18
คิดว่าน่าจะ8 ปี นานไหม
อืม
นานไหมคะ
นานมาก
มารีบิวดิเฟรนนอนตากฝนลองดูดิ
เห็นเราเอ้า เปียกไม่เปียกนี่ตรงนั้นไม่เปียกเห็นปะ
ดูดิ เห็นไหมว่าเขา built different
ใช่แต่ว่ามัน
แต่มันไม่มีใครอยากนอนตากฝนหรอกนะมารีนอนตากฝนทำไมไม่รู้
คนดูมาลี
มันเปียกดูดิ
นี่
เปียก
ให้ลา
ฝนมันสาดอยู่ดูลง
เรา
อยู่ดูหลังคาอยู่ดูหลังคาซูมอีกซูมอีก
เพิ่งล้างรถมาด้วยซุมแล้ว
เห็นไหมมันเปียกอยู่นะ
สุดแล้ว ไม่เปียกข้างบนอ่ะข้างล่างก็เปียก
built different
คืออย่างนี้ครับทุกคน
อยากตบยุงจัง
ไม่สามารถลงไปได้แล้วฝนตกแล้วดูให้ดูสภาพอากาศนะครับตอนนี้
ให้ไกลๆอ่ะ
ทุกคนฝนตกแล้วดูดิ
ยูพาไปดูพี่แรดกับถุงมือได้
เดี๋ยวพาไปดูตัวอื่นนะครับ
ดูพี่แรดนั่งหลับบีเขาจะไปตบยุงให้พี่แรดก่อนมันกัดหูพี่แรด พี่แรดมาแล้ว
ทุกคนได้ยินเสียงฝนไหม
โอ้ยยุงเยอะมากพี่แรด
ฝนตกแล้ว
บียุงกัดพี่แรดเยอะมาก
ฝนตกที่เชียงใหม่นี่ จะไม่เหมือนฝนตกที่กรุงเทพนะครับ
บียุงกัดพี่แรดเยอะมาก
อากาศจะเย็น ช่วยดิช่วยพี่แรด
ไปยุงพวก บีมันเยอะแบบเยอะเลยอะเมื่อกี้ บีช่วยมองหน่อยได้ไหม มีอีกไหม
ใช่มันชิลไงทุกคนแมวยังชิลขนาดนี้คนจะไปเหลือได้ไง ใช่ไหมเพราะฉะนั้น
บีเห็นยุงหรือยัง
มองไม่ค่อยเห็นนะครับ
อ๋อดูดิเมื่อกี้พี่แรด
ใช่ใช่แต่มันจะตอมมันตลอดอยู่แล้ว
สงสารจังเลยอ่ะเมื่อกี้แบบเยอะมากเลยเออเนี่ย
ลองยูลองเข้าไปในบ้านนี้ดิ
มีตัวอะไรอยู่ไหม
เนี่ย มี
ไม่มีแล้วเมื่อเช้าทำไปละ
อ๋อ
จะต้องไปชาร์จไฟแล้วรู้สึกไฟน่าจะเบา
เราไปหาถุงมือต่อ
แป๊บนึงนะ
ทุกคนดูฝนนี่
ถุงมือก็ต้องโดนเหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวช่วยพี่แหละ
ทุกคนคูปองลด 15% ยังมีอยู่นะสามารถเก็บไปใช้กันได้นะครับทุกคนหรือถ้าขี้เกียจช็อปวันนี้นะครับพรุ่งนี้มาต่อได้พรุ่งนี้มาช็อปกันต่อนะครับ
อยากทำอะไรรู้ไหมอยากทำบ้านที่เหมือนแบบให้พี่แรดกับทุกคนอะถ้าอยากเข้าก็เข้าไปแล้วก็ในนั้นไม่มียุงอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาเข้าไม่เป็นหรอกเนาะเขาอยู่ธรรมชาติอะ
ใช่
น่าเสียดาย
อ่ะ เดี๋ยวลาทุกคนไปกับพี่ถุงมือนะครับถุงมือ
ถุงมือโดนลุงกัดป่ะบีดูให้หน่อยี
ม
อ่ะให้บีทำให้ระวังช็อตถุงห้าม
อ้าวทำไม
เขาไม่ถึงอะ ห้ามช็อตถุงมือนะบีบีบีอย่าโดนอย่างนั้นโดนอย่างนั้นไม่ได้โดนหูไม่ได้
ตัวสั่นนะ เออไม่โดน
ห้ามโดนแม้แต่ตัวเลยนะเดี๋ยวเขาจะโดนไฟช็อต
ถุงมือ
หนาวหรือเปล่าเราต้องเอาผ้ามาคลุมน้องไหม
ไปแล้วนะ ไปนะหลับสบายนะ
บีเอาผ้ามาวางให้เขานอน
ไม่เป็นไร น้องนอนอย่างนั้นได้น้องชอบน้องไม่ไปไหนี่ล่ะ
เน ยยุงกัดพี่แรกอีกแล้วบี
อ่ะจัดการเลย
เมื่อกี้ไกลๆมองเห็น
จัดการเลยนั่นไงข้างบนข้างบนเขาเห็นแล้วนั่นไงนะ
ไหนมองไม่เห็นอ่ะ
นี่
ยูอย่าโดนพี่แรก
พี่เห็นนะไปไหนแล้ว
เออนั่นดิ
มันหนีนะรู
พอถือไม้นี้แล้วมันหนีอ่ะ อ๋อเจอละ นี่ได้ละ
ไปลาพี่ๆกันดีกว่ายุงเยอะละ ทุกคนครับขอลาไปด้วยบรรยากาศฝนตกนะครับพวกเราจะแยกย้ายกันไปพักผ่อนแล้ว
อยากช็อตให้พี่แรกทั้งวันเลยอ่ะ สงสารเขาอ่ะ ให้น้องดาวมาวางให้
ทุกคนพวกเราไปกันก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะเวลาเดิม 5 โมงเย็นนะครับถึง 6 โมงเย็นนะครับใครที่รอส่วนลดนะครับมาช็อปกันยาวๆอย่างที่บอกไปตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 8 นะครับยังมีเวลาอีกเยอะมากๆนะครับที่เราจะได้เจอกันทุกวันเพราะฉะนั้นวันละนิดวันละหน่อยจิตแจ่มใส ให้จิตแจ่มใสพอแล้วส่วนวันนี้พวกเราขอตัวไปพักผ่อนกันแล้วเดี๋ยวจะเตรียมตัวเข้านอนละเพราะว่าพรุ่งนี้จะได้ ตื่นเช้าๆ
Take care นะคะพี
สุขภาพแข็งแรงแค่นะครับทุกคน
่ ดื่มชาขาวทุกวันด้วยนะคะ
ใช่ไปแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบายเจอกันนะ See you tomorrow ครับ
บีเอา